มาแล้วหนูจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ชุดโกโกวาที่หนูอยากใส่ ซีมีเด้อ ทุย เฮ้ย ชุดโกโกวาบ้าบออะไรครับทุกคนใครจะไปบ้าอะไรไปใส่เออขนาดผมมีเสื้อแหมถ้าใส่กระโปรงนี่ฮากว่านี้นะฮะเออนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เลยครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเฮ้ยยังโอ้โห แหมพูดอย่างนี้ไม่ได้นะ เฮ้ย ตอนนี้ก็ประมาณเกือบสี่ทุ่มแล้วเรายังไม่นอนอีกเหรือใช่ <laughs> นะครับคือวันนี้นะครับเราจะมากาศ บางเรื่องนะครับเรื่องแรกที่ผมเปิดต้นคลิปใหม่ก็เป็นเพลงที่ เฮี้ยนที่สุดในโลกแล้วนะครับติด top chart อันดับหนึ่งของเอเชียนะครับใน TikTok นะตอนนี้นะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมัน มาจากอะไรอ่ะ น่าจะเป็นที่ชุดที่ ตุ๊กตาตัวหนึ่งนะครับอ่าอันนี้คือคนเล่นนะครับผู้คุมอยู่ข้างหลังอันนี้ก็ พอจะนี่กูก็ว่าเราร้องปุ๊บผ่านมาปุ๊บเงี้ยเออนะครับ นะก็ถามว่าจริงๆแล้วเราก็ไม่ค่อย ติ่งนี้ Squid Game เท่าไหร่นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็เป็นเซียน Squid Game ด้วยซ้ำนะ นะ ก็วันนี้นะครับจะมาประกาศ เรื่อง หลายเรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือขอขอบคุณ ขอขอบคุณจริงๆนะครับตอนนี้ก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบกว่าซับแล้วซึ่ง วันหนึ่งก็ตกประมาณสามซับอ่ะเออ คือไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจริงๆแล้ว อยู่ที่นี้ได้ไงเนี่ยนะ เกือบสามปี ที่ ทำช่องมานะครับ คือไม่น่าเชื่อว่า จะเป็นจริงนะครับ นะ ก็สุดยอดจริงๆนะครับ อย่างต่อมาก็คือนะครับ ซีซั่นยี่สิบหกของ Free Fire นะครับตำรา Battle Royale อาจจะช้าหน่อยแจ้งเตือนไปเลยนะครับก็คือ อาจจะช้า ประมาณต้นเดือนถึงกลางเดือนมีนาด้วยซ้ำนะครับคือช่วงปิดเทอมเนี่ย จะมีโปรเจกต์อีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ผมต้องทำก็คือโปรเจกต์ ล้างบ้าน เนี่ย ล้างบ้านเนี่ยครับแต่นี้ไม่ใช่บ้านผมมันเป็นห้องที่มาเฝ้าที่นะครับ ต้องล้างนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันสกปรกมากๆนะครับ นะ อย่างที่สามนะครับ คุยกับหมานะครับเออ จริงๆผมจะถ่ายแหละแต่ว่ามันมืดนะครับก็คือ หมาผมเนี่ยคลอดลูกนะครับ แล้ว คลอดมาตัวเดียวลูกก็ตายซึ่งมันเป็นอะไรที่ สะเทือนใจคนอย่างเราที่ชอบเลี้ยงหมาอยู่แล้วนะครับคือไม่น่าเชื่อว่าจริงๆละ อืมมันก็พูดไม่ถูกนะว่า สันนิษฐานได้สองอย่างก็คือคลอดออกมาตายหรือแม่ทับลูกตายนะครับ เออ เห็นตรงนั้นไหม อย่าไปมองนะครับ ปิดตาข้างหนึ่งแล้วค่อยดูก็ได้ เออ นะครับ เนี่ย เวลาเท่าไหร่เนี่ย สามทุ่มสามสิบห้าโอ้โห เกือบสี่ทุ่มนะ แต่กล้ามาอัดได้ไงก็ไม่รู้นะครับ นะ อย่างหนึ่งก็ฝากประกาศนะครับ โควิดจะยกเลิกจากโรคฉุกเฉินภายในวันที่หนึ่งมีนาคมนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ